กวดรุ่น Junior Keyboard Solo อายุไม่เกิน 7 ปีนะครับ รางวัลชนะเลิศได้แก่หมายเลข 3 ครับ เด็กหญิงธีรตารัตนพิมพาพรครับ จากโรงเรียนดนตรียามาฮ่าเซ็นทรัลบางนาครับ คุณครูผู้สอนครับ อาจารย์พิมลพันธ์เกษมนุกูลเลิกครับ
น้องจะได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เดี๋ยวมารับทุนการศึกษาตรงกลางเวทีนะคะ คนสวย
สวยและเก่งมากๆด้วยนะ
ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูผู้ฝึกสอน standby รอเลยนะคะ
ยิ้มค่ะ 1 2 ยิ้ม น่ารักมากๆเลยครับ
ค่ะ ลำดับเรียนค่ะ
เรียนเชิญครับ
ยินดีด้วยค่ะ ลูกใครอยู่แถวหน้าสุดนั่งลงค่ะลูก รุ่นนี้ก็จะต้องนิดหนึ่งนะเป็นเด็กเล็กนะคะ แต่เก่งทุกคน
เริ่มง่วงกันแล้วนะฮะ
นี่ ยังร่าเริงอยู่คุณ
ล่าเริงยิ้มกันหน่อยนะครับ
ใส่แบตมาหลายก้อน
<laughs>
โอเคไหม
2 ยิ
เดี๋ยว้แป๊บหนึ่งพี่ปุ๊ปุลุไปหาก่อน
ม
เดี๋ยวไม่รู้อยู่ตรงไหน
<laughs> หามุมโฟกัสให้หน่อยดีกว่านะครับ
เดี๋ยวมองกล้องใหญ่เห็นพี่ปุ๊ปุลุไหมมองพี่ปุ๊ปุลุแอปเปิลสีแดงมองพี่ปุ๊ปุลุแล้วยิ้ม1 2 3ยิ้มยิ้มก่อนยิ้ม โอเคเนาะขออีกหนึ่งช็อตเด็กๆนะกำมือนะกำมือขวากำมือขวานะแล้วเดี๋ยวเย่พร้อมกันมองกล้องมองกล้อง1 2 3เย่
เย
มองกล้อง้เย่ โอเคเอาคุณพ่อคุณแม่เชิญถ่ายรูปเลยค่ะ
เรียนเชิญเลยครับ
เด็กๆนั่งแป๊บหนึ่งลูกขอให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
ท่านผู้ปกครองครับหรือว่าตัวแทนนะฮะจากโรงเรียนก็ได้นะครับ
ควักมือเรียกลูกหลานได้เลยค่ะเรามีเวลาให้1 ชั่วโมงนะคะนานไปนานไป <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแล้วก็น้องๆที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2รองชนะเลิศอันดับ1และรางวัลชนะเลิศอย่าลืมไปที่จุดลงทะเบียนรับเงินด้วยนะจ๊ะ